ดู
เมื่อข้างล่างเหลืองแล้วนะครับตอนนี้เหลืองแล้ว
ครับผม
สวยงามแล้ว
ต้องกลับแน่นอน
ครับกลับนะครับ ใช้ตะหลิวกลับมันจะแตกนะครับถ้ากลับไม่เป็น
ครับผม ครับผม
เชฟต้อง
ไอ้เฮ้ย นี่ผมอยากดูตรงนี้แหละเห็นไหมครับโอ้โห มันไม่ถึงกับไหม้นะครับผมแต่สีมันสวยงามเลยครับสี
เหลืองกำลังดี ครับเพิ่มสีสันก็ซีอิ๊วดำนิดนึง
ซีอิ๊วดำนี่มาดูสีสันเพิ่มซีอิ๊วดำเข้าไปแล้ว โอ้หอมน่ากินเลยครับหอมน่ากิน โอ้โอ้โห นี่ ครับสวัสดีคร
ครั
บั
บ
ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครัวครูใหญ่ยาวครับผม วันนี้นะครับเรามากับเชฟดอมนะครับ เราจะมานำเสนอสูตรทำอาหารง่ายๆนะครับวันนี้มีสูตรอะไรครับ
ไข่เจียวแหนมครับ
ไข่เจียวแหนม
ครับใส่แหนม
แหนมที่อยู่ตามเซเว่นอะไรนี่ใช่ไหมอ๋ออ้าวเรามาดูหน้าตานะแล้วก็ทำยังไงขั้นตอนเนาะ
ใช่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  ครับ
อ่ะมีอะไรบ้าง นี่ อ่ะโอ้โหผ้าขาวคลุมเหมือนเดิมนะครับความสะอาดเราต้องเน้นนะครับ
ครับ
ครัวของเรานี่หน้าตาถ้าจะทอดไข่ต้องดูไข่ก่อนแหละเนาะ
<laughs> ครับที่ครับไข่ต่อไข่ไม่ดีก็ไข่ก็ไม่สวยนะครับ
ครับนี่
<laughs> แตกหมดใช้ไม่ได้
ครับแล้วก็
<laughs> ครับแหนมครับตามเซเว่น
แหนม
ครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาน้ำตาล
โอ้ง่ายๆเลยนะเนี่ย
ง่ายๆแค่นี้
มีแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ แต่มีเทคนิคการตีไข่การใส่แหนมนะครับ
อ่ะโอเคเรามาดูกันนะครับตีไข่ก่อนใช่ไหม
ตีไข่ก่อนครับ
เอาเลย
ตีไข่
นี่
ตีไข่
ใช้เวลานาน
ใช้เวลานานหน่อย สักนาที
ครับ
นาทีถึง2 นาทีอะครับ
ครับ
ต้องตีไข่ก่อนครับอย่าไปใส่แหนมไม่งั้นแหนมมันเละ
อ๋อ เห็นไหมครับ
ตีให้ฟองขึ้นให้เกิดฟอง
ดูใกล้
มันจะทำให้ฟูครับ
ๆถ้ามีเครื่องปั่นล่ะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ เราเอาแค่
ผิดใช้วัตถุประสงค์ไข่เจียวต้องตีครับปั่นไม่มีไข่ปั่นครับ
ต้องตี เหรอ มันมีเครื่องปั่นนะ
อ๋อ
ตีไข่ให้แตกละเอียด
ช้อน ก็พอแล้ว
อ๋อช้อนนี้ก็แตกนะ
ครับ เกินความจำเป็น
เกินความจำเป็นแล้ว
ต้องไปเสียค่าไฟอีก อืม
<laughs> นี่เนาะเชฟดอมของเรานี่นะครับอยากจะมาทำอาหารสูตรง่ายๆเนาะ ที่ครัวครูใหญ่ยาว
เทคนิคทอดไข่ให้ฟูทอดไข่ให้สวยครับ
ครับ
อ่ะ เมื่อมันมีฟอง
เสร็จละพอละ
มีฟองเห็นไหมครับ
อ๋อให้มันเป็นฟองแบบนี้ครับ FC นี่เราตีให้เป็นฟองอากาศอยู่ในนี้นะครับผม
ให้เป็นฟองครับ ก็ใส่เครื่องปรุงครับ
เครื่องปรุงเอาอะไรก่อน
น้ำตาลปลายช้อนนิด
ไปช้อนนิดนึง
รสชาติ
อันนี้คือน้ำปลา
ไม่เข้มข้นเท่าไหร่ ปลายช้อนปลายช้อนครับ
ครับไปช้อนเนาะ
รสดีปลายช้อน
รสดี
แล้วก็ตีให้เข้ากัน
ตีครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเข้ากัน
โอ้ตีให้มันเกิดฟองแบบนี้
ครับผม
ครับรวมแล้วทั้งตีก่อนใส่เครื่องปรุงแล้วใส่เครื่องปรุงก็ตีอีกก็อยู่ในนาที
ครับ ไม่นาน เป็นฟอง
ตอนนี้2 นาที 51 53 วินาที
ครับ
น่าจะ3 นาที
เมื่อเป็นฟองเสร็จแล้วตีสักนาทีก็ใส่แหนมลงไป
ครับ ใส่แหนมลงไปเลย
อันนี้ไม่ต้องตีแล้วนะครับคนเอา
อ๋อ ครับ
ครับคนเอา เสร็จแล้วครับขั้นตอนการเตรียมไข่
เรียบร้อย ครับผมอันนี้ผมจะถ่ายยาวๆให้ดูเลยนะครับผม ทีนี้หม้อมาดูหม้อเรา
กระทะครับกระทะมีหม้อ
กระทะนะครับ
<laughs> หนึ่งกระทะ
เผากระทะก่อน
ครับผม
ใส่ไข่ไปเลย
น้ำมัน
ใส่น้ำมันนะครับน้ำมันพืชของเรา
วันหยิบตะหลิวให้หน่อย
ฮะ
ข้างหลัง ตะหลิวข้างหลัง
ตะหลิว เพิ่นมาเอาตะหลิวให้หน่อยเร็ว ตะหลิวตะหลิวเร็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 ว มา โอเค โหควันขึ้นเลยครับผมต้องใช้ไฟแรงหรือเปล่า
เผากระทะใช้ไฟแรงเลยครับ
อ๋อเผากระทะเผากระทะ
น้ำมันทิ้งไป
อ๋อเผาแล้วก็ทิ้งไป
ทิ้งไป
ใส่ไม้เหรอ
ใส่ไม้ครับ
อ๋อ
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันนะครับที่กระทะ ครับมาดูปริมาณมาดูปริมาณครับ
ไม่ต้องเยอะนะครับ
นี่
นิดเดียวครับ
ครับ
เยอะไม่ได้เยอะฟูจริงแต่มันติดกระทะมันจะอมน้ำมันครับของเราจะทำสูตรไร้น้ำมัน
ไม่มากนะครับ ครับ
เร่งไฟนิด
ไฟ
ไฟสูงนิดนึง
จะมีไฟลุกไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ถ้ามีจะเอากล้องออก
เร่งไฟ
หนึ่งไฟนะครับผม
ครับ
นี่
พอมีควันขึ้นนะครับ
เราสังเก
ต่อไปก็จะใส่ไข่นะ
ตดูควัน
พอมีควันขึ้น
ควัน
อันนี้จะเป็นกระทะเหล็กจะมีควันเนี่ยกระทะอลูมิเนียมอาจจะไม่มีครับ
อ๋อเป็นกระทะเหล็กนะ
มีน้อยหน่อย ใช้กระทะเหล็กทอด
ครับ ดู
จะใส่ไข่นะครับ
โอ้ต้องบรรจงด้วย
ครับ
ให้ลงสวยงาม
ให้มันกลมครับ
ให้มันกลม โอ้โหพี่น้อง ฟูน่ากินเลยครับเห็นไหม นี่หอมแล้วกลิ่นหอมออกมาแล้วครับกลิ่นหอมออกมาแล้ว อันนี้ต้องมีเจอฝัดแน่นอนเลย
ครับผมครับพลิกดูหน่อยว่ามันเหลืองหรือยังข้างล่าง
พลิกดูข้างล่าง
คอยดูคอยพลิกดูครับเนี่ย
ครับอ๋อ ถ้าคิดว่ามันสุกแล้วเราก็จะตีลังกา
ครับต้องคอยเกลี่ยให้มันวนอยู่อย่างนี้ไม่งั้นมันจะไหม้
โอ้ยหวาดเสียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหวาดเสียว <laughs> เพราะมันจะหล่น
มันจะได้เหลืองทั่วๆไม่งั้นมันไหม้ถ้าเกิดเราไม่กลิ้งมันนะครับ
ถ้ามันร้อนมากเราก็ยกขึ้นจากไฟ
ครับผม
นี่นะ นี่มาดูมาดูมาดู
สวยงามครับ
สูตรเด็ดสูตรเด็ดนะครับ อันนี้ไฮไลท์สำคัญนะครับ อีกสักหน่อยนะ จับตาดูครับพี่ซี
ครับผม
นี่ดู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 
เมื่อข้างล่างเหลืองแล้วนะครับตอนนี้เหลืองแล้ว
ครับผม ต้องกลับแน่นอน
ใช้ตะหลิวกลับมันจะแตกนะครับกลับไม่เป็น
ครับผม ครับผม
เชฟต้อง
ไอ้เฮ้ยนี่ผมอยากดูตรงนี้แหละ เห็นไหมครับ โอ้โห มันไม่ถึงกับไหม้นะครับผม
เหลืองกำลังดี
สีมันสวยงามเลยครับ สีสวยงามเลย นี่
ถ้าเกิดใครไม่กินสีนี้ก็ลดเวลาลงหน่อยได้
ครับผม แล้วแต่นี่กลิ่นหอมเลยครับ เป็นกลิ่นไหม้ของหม้อด้วย
ครับ
นี่ครับ
ระวังระวัง
นี่พลิกอีกทีหนึ่งดูไอ้เชื่อนี่
กินนะแหนมขึ้นบนครับ
อ๋อเอาแหนมขึ้นข้างบนนะครับผม สวยเลยครับ สวยเลย FC
เสร็จแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็นะครับ เราจะเอาใส่จานนะครับ ใส่จาน อันนี้ได้ยินว่าเชฟดอมบอกว่า ทอดให้โรงแรมเลยใช่ไหม
ครับผม
แบบนี้เลย
ครับ ตีลังกาแบบนี้ครับ
ตีลังกาแบบนี้นะ <laughs> นี่สีสันสวยงามเลย FC ใช้เวลาตอนนี้7นาที34วินาทีเนาะนี่คือหน้าตาสีสัน
ครับ
วันนี้มีเมนูเดียวใช่ไหม
จะมีผัดกะเพรา
มีผัดกะเพราต่อใช่ไหม
ครับผม
งั้นรอดูผัดกะเพราต่อครับผม ผัดกะเพราต่อหรือกะเพราแตน
กะเพราต่อแตน
ต่อแตนนี่นะ ไม่ใช่ผึ้งนะกะเพราต่อครับผมผึ้งเข้ามาบ้านแล้วอ่ะมาดู
โอเคครับผม ก็เมนูต่อไปจะผัดกะเพราเป็น
ผัดกะเพรา
ของเราครับ
ผัดกะเพราใส่
กะเพราไก่
กะเพราไก่เนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่
ครับผม
อยู่ในเนื้อไก่นี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
พริกกระเทียม
พริกกระเทียมเนาะ
ใช้สับไม่อย่าไปตำอะ
สับเอา
สับเอา
อ๋อ
ตำแล้วจะเป็นเมือกไม่สวย
ครับ นี่ข้างๆก็คือกะเพรานะครับผม
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
เครื่องปรุงก็มี
มีนิดเดียว
ครับผม
เท่ากันเลยกับทอดไข่
น้ำปลาน้ำตาลรสดีน้ำมันหอย
เพิ่มน้ำมันหอยเนาะ
ครับผม
นี่เอามาดูเลยแม่บ้านแม่ครัวนะครับ ดูเอาไว้นะครับ ผัดกินง่าย ๆเลยนะครับ เพราะว่าอาหารของเราทุกวันนี้มันก็มีหมูปลาไก่นี่แหละนะแต่เราจะทำยังไงนะครับ ทำอาหารของเรากิน ครับ แต่ละวันแต่ละเช้าเนาะ บางทีนี่แม่บ้านนี่ หนักใจเลยเนาะจะทำอาหารแต่ละเช้าไม่รู้ว่า
ง่ายๆครับอาหาร ประจำวัน
จะทำอาหารอะไรให้ลูกให้สามีกินเนาะ นี่เอาสูตรนี้ไปทำกินเลยครับ FC นี่ตอนนี้ใช้น้ำมันนิดหน่อย
มันนิดหน่อยใช้น้ำมัน ครับ
ให้ร้อนแล้ว
แล้วใส่รวมไปเลย
ใส่รวมเลยนี่เห็นไหมครับ ไม่มีไฟลุกนะ
ไม่มีครับ
<laughs> กลัวไฟไหม้กล้อง <laughs> เร่งไฟนิดหนึ่งนะครับ คล่องแคล่วว่องไวนะครับผม ของแท้ ควันขึ้นเลย
ผัดแค่พอสุกมากครับอย่าให้มันผัดอย่าผัดสุกเกินไปมันเหี่ยวมันไม่นุ่ม เบาไฟลงหน่อย
เปิดไฟแล้ว
จะใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับตอนนี้
เครื่องปรุงเลย อันนี้
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยเท่าไหร่
2 ช้อน2 ช้อน
2 ช้อน
ครับ สำหรับหมู3 ขีดนะไอ้ไก่3 ขีดนะครับ
ครับหมู3 ขีด
ไก่ครับ
ตัวไก่3 ขีด
ครับ ปลายช้อนครับรสดี
รสดี
น้ำตาลปลายช้อนครับ
ครับ
น้ำปลา1 ช้อน ครับ
สูตรของเชฟดอมนะครับไม่ต้องการผงชูรสนะครับผม นี่ไม่ได้ใส่ผงชูรส
ครับเพิ่มสีสันก็ซีอิ๊วดำนิดนึง
ซีอิ๊วดำนี่มาดูสีสันเพิ่มซีอิ๊วดำเข้าไปแล้ว โอ้หอมน่ากินเลยครับหอมน่ากิน โอ้โอ้โหโอ้ นี่
ครับเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ก็กะเพราครับ
กะเพราใส่ โอ้นี่เห็นไหมครับ ไฟนะต้องเป็นไฟเขาเรียกไฟเตาแก๊สแบบนี้นะ
ครับผม
เตาฟู่นะครับผม
สูตรของเชฟดอมจะผัดแห้งนะครับไม่ผัดน้ำ ถ้าใครกินผัดน้ำก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง
นี่ แห้งนะครับแห้งเลย
แห้งๆกินแห้งๆ เชฟดอมไม่ชอบผัดน้ำครับสูตรของเชฟดอมแห้งครับ
เรียบร้อย ครับ ครับผม ใช้เวลาตอนนี้3 นาที 27 วินาทีนะครับผม หรือประมาณ3 นาทีครึ่งนั่นเองเนาะ ใส่จานเราพิถีพิถันทุกขั้นตอนครับ FC นี่ หอมนะครับหอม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 น่าทานมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆคืออาหารเช้านะครับวันนี้เราจะทานกันนะครับ2 อย่างคือ กะเพราหมูนะครับแล้วก็
กะเพราไก่ครับกะเพราไก่ครับ
ไข่ กะเพราไก่ แล้วก็ทอดไข่ใส่แหนมนะครับผม โอ้ สีสันสวยงามนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไป 4 นาทีครับผม นี่พร้อมกับไข่เจียวของเรานะครับ โอเค FC สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นสูตรทำอาหารง่ายๆ จากเชฟดอมนะครับ ซึ่งมอบนะครับ สูตรนี้ให้โดยไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ เอาไปทำกินได้เลยครับสำหรับแม่บ้านแม่ครัวนะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เชฟดอมจะมีอะไรมานำเสนอนะครับ ติดตามช่องครูใหญ่ยาวหรือครัวครูใหญ่ยาวต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ